สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะปาก็จะมาแบ่งปันวิธีการพับเหรียญโปรยทานแบบลูกมังคุดเล็กๆน่ารักน่ารักแบบนี้ค่ะ สวยงามทำง่ายมือใหม่ก็สามารถทำได้นะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์ค่ะ วัสดุและอุปกรณ์นะคะ ก็จะมีริบบิ้น เหรียญ กรรไกร หลอดนม ดิ้นสี และสุดท้ายนะคะก็จะเป็นเลื่อมใบไม้ค่ะ ในส่วนของริบบิ้นนะคะปาเลือกใช้เป็นของ TW ขนาด 12 มิลค่ะ หรือว่าเบอร์ 2 นะคะ ก็ใช้ได้เหมือนกัน เพื่อนๆจะใช้เป็นสีสันแบบไหนนะคะ หรือว่าลวดลายต่างๆ ยี่ห้อไหนตรงนี้ก็ตามชอบค่ะ เรามาดูวิธีการทำนะคะ เริ่มต้นการทำค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เพื่อนๆนำริบบิ้นมาตัด ให้ได้ความยาว 60 เซนติเมตร จำนวน 4 เส้นจากนั้นนะคะ ก็ตัดด้านปลายให้เป็นลักษณะปลายแหลมเพื่อจะได้ง่ายต่อการสอดค่ะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะปาเลือกใช้สีริบบิ้นที่แตกต่างกันออกไปเพื่อจะได้ง่ายต่อการมองนะคะ เรามาเริ่มพับกันเลยค่ะ เริ่มต้นการทำนะคะ ขั้นตอนแรกให้เพื่อนๆนำริบบิ้นทั้ง 4 เส้นนะคะ เรียงซ้อนทับกันโดยจัดระยะด้านปลายให้ได้เท่ากันทุกเส้นค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆพับปลายริบบิ้น1ฝั่ง พับเข้าไปนะคะ แล้วก็เว้นระยะห่างจาก1ฝั่งนะคะ เว้นระยะอยู่ที่ 3 เซนติเมตรค่ะ แล้วต่อมานะคะ ตรงมุมโค้งหรือว่ามุมพับนะคะ เราก็กดบีบรอยพับให้เห็นได้อย่างชัดเจนค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ในรูปแบบนี้ค่ะ และขั้นตอนต่อไปเราก็จะเริ่มการทำฐาน 4 ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เพื่อนๆแยกริบบิ้นออกก่อน 3 เส้น เหลือไว้ 1 เส้นเป็นเส้นหลักคือเส้นที่ 1 ค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะหันริบบิ้นฝั่งที่เป็นเส้นด้านยาวขึ้นด้านบนทุกเส้นค่ะ เมื่อเส้นที่ 1 นะคะ ตั้งขึ้นในรูปแบบนี้แล้ว ต่อไปค่ะ เส้นที่ 2 นะคะ นำมาคล้องเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 คล้องเส้นที่ 2 และสุดท้ายค่ะ เส้นที่ 4 คล้องเส้นที่ 3 โดยจะสอดลอดผ่านเข้าห่วงของเส้นที่ 1แล้วดึงปลายของเส้นที่ 3 ลอดผ่านเข้ามาค่ะ ต่อมาก็ดึงให้กระชับทุกเส้น ก็จะได้ลักษณะฐาน 4 แบบนี้นะคะ และขั้นตอนต่อไปเราก็จะเริ่มการทำฐาน 8 โดยเราจะใช้ริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านบนก่อนเท่านั้นของทุกมุมค่ะ เริ่มต้นการทำนะคะ เส้นที่ 1 ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่าง ให้เพื่อนๆพับเฉียงขึ้นไปด้านบนขวาค่ะ และเส้นฝั่งขวา พับเฉียงขึ้นไปด้านซ้ายบน เส้นด้านบน พับเฉียงลงมาด้านซ้ายล่าง และสุดท้ายเส้นฝั่งซ้าย พับเฉียงลงมาด้านขวาล่าง แล้วสอดปลายเก็บเข้าไปตรงเส้นที่1ค่ะ จากนั้นดึงให้กระชับและกดบีบให้แน่นค่ะ ก็จะได้ลักษณะฐาน8แบบนี้นะคะ และขั้นตอนต่อไปเราก็จะหยิบริบบิ้นขึ้นมาด้านบนทั้งหมด4เส้น โดยเวียนจากขวาไปซ้าย เริ่มต้นเส้นที่1ให้เพื่อนๆหยิบขึ้นมาค่ะ จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรานะคะ ต่อไปเส้นที่2ค่ะ นำมาทับเส้นที่1 เส้นที่3 ทับเส้นที่2 สุดท้ายเส้นที่4ค่ะ ทับเส้นที่3เมื่อเราหยิบริบบิ้นขึ้นมาด้านบนจนครบทั้ง4เส้นแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะวางริบบิ้นที่อยู่ด้านบนลงไปด้านล่าง และจะสลับริบบิ้นด้านล่างขึ้นมาด้านบน ทำสลับกันวนไปเรื่อยๆจนกว่าริบบิ้นที่อยู่ด้านบนจะลงไปด้านล่างจนครบทั้ง4เส้นค่ะ เริ่มต้นการทำเส้นที่1นะคะ ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดค่ะ ให้เพื่อนๆจับวางลงไปค่ะ แล้วดึงเส้นล่างขึ้นมาทับ ต่อไปเส้นที่2ค่ะ ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดเหมือนเดิม จับวางลงไปค่ะ และดึงเส้นล่างขึ้นมาทับ ต่อไปเส้นที่3ค่ะ ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดเหมือนเดิม เพื่อนๆจับวางลงไปค่ะ และดึงเส้นล่างขึ้นมาทับ และสุดท้ายเส้นที่4ค่ะ ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดอีกเช่นเดิมค่ะ จับวางลงไปเลยนะคะ และดึงเส้นล่างขึ้นมาทับค่ะ เมื่อเราวางริบบิ้นที่อยู่ด้านบนนะคะ ลงไปด้านล่างจนครบทั้ง4เส้นในลักษณะนี้แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะวางริบบิ้น โทษทีค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ริบบิ้นที่อยู่ด้านบนจะเหลือ4เส้นเหมือนเดิม จากนั้นนะคะ เราจะวางเส้นริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดค่ะ ลงไปนะคะ จากนั้น3เส้นที่เหลือด้านบนเราจะทำการสอดเก็บ โดยเส้นที่1ในการสอดค่ะ ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดเหมือนเดิม ให้เพื่อนๆจับมาเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะสอดปลายเส้นเข้าไปตรงช่องที่1จะเป็นช่องที่ติดกับริบบิ้นเส้นสุดท้ายที่เราได้พาดลงไปค่ะ เมื่อปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับค่ะ ก็จะได้ลักษณะแนวเส้นริบบิ้นแบบนี้นะคะ และต่อไปเส้นที่2ในการสอดก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดเหมือนเดิม ให้เพื่อนๆจับมาเลยค่ะ สอดปลายเส้นเข้าไปตามแนวเส้นเดิมค่ะ แล้วเบี่ยงออกทางช่องฝั่งซ้ายมือที่ติดกันแบบนี้ค่ะ แล้วดึงให้กระชับ สุดท้ายเส้นที่3ในการสอดค่ะ เพื่อนๆจับมาเลยค่ะ สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมค่ะ แล้วเบี่ยงออกทางช่องฝั่งซ้ายมือที่ติดกันแบบนี้นะคะ และดึงให้กระชับ เมื่อเราสอดครบทุกเส้นแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปดึงให้กระชับ พร้อมกับสังเกตแนวเส้นริบบิ้นนะคะ ในส่วนของแนวเส้นริบบิ้นถ้าหันถูกทางนะคะ เส้นริบบิ้นจะต้องโน้มไปทางด้านหน้าฝั่งขวาในลักษณะนี้ทุกเส้น ถ้าเส้นไหนหันผิดทางเราก็จะบิดให้หันในทิศทางเดียวกันค่ะ เพื่อจะได้ง่ายต่อการทำขั้นตอนต่อไปนะคะ และเมื่อเส้นริบบิ้นกระชับแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ให้เพื่อนๆพลิกกลับด้านค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะหยิบริบบิ้นขึ้นมาด้านบน1เส้นค่ะ แล้วก็จะทำการพาดเส้นริบบิ้นเส้นที่เราจับลงไปหน้าเส้นที่3ทางด้านซ้ายค่ะ เริ่มต้นการทำริบบิ้นเส้นที่เราจับค่ะ จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรา จากนั้นนับไปอีก3เส้นทางด้านซ้าย เส้นที่1 เส้นที่2 เส้นที่3พาดริบบิ้นเส้นที่1ลงไปหน้าเส้นที่3ที่นับ แบบนี้นะคะ และเส้นต่อๆไปค่ะ เราจะทำเวียนจากซ้ายไปขวาจนกว่าจะครบ5เส้น ต่อไปเส้นที่2ค่ะ จับขึ้นมาด้านบนแล้วก็นับไปอีก3เส้นทางด้านซ้ายเหมือนเดิม เส้นที่1 เส้นที่2 เส้นที่3 พาดเส้นที่2ลงไปหน้าเส้นที่3ที่นับ เส้นที่3ค่ะ ยกขึ้นมาด้านบนค่ะ พาดลงไปหน้าเส้นที่3ทางด้านซ้ายอีกเหมือนเดิมค่ะ และเส้นที่4ค่ะ จับขึ้นมาด้านบนค่ะ และพาดลงไปหน้าเส้นที่3เหมือนเดิมค่ะ และสุดท้ายเส้นที่5ค่ะ ก็ทำเหมือนเดิมค่ะ พาดลงไปหน้าเส้นที่3ทางด้านซ้ายอีกเช่นเดิม และเมื่อเราพาดเส้นริบบิ้นลงไปจนครบทั้ง5เส้นแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปริบบิ้นที่อยู่ด้านบนก็จะเหลือ3เส้น เราก็จะทำการสอดเก็บ โดยเส้นที่1ในการสอดจะเป็นเส้นที่อยู่ฝั่งซ้ายมือสุดค่ะ ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัวตามแนวเส้น จากนั้นสอดปลายเส้นเข้าไปตรงช่องที่1ค่ะ จะเป็นช่องที่ติดกับริบบิ้นเส้นสุดท้ายที่เราได้พาดลงไปค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับค่ะ ต่อไปเส้นที่2ในการสอดก็จะเป็นเส้นที่อยู่ฝั่งซ้ายมืออีกเหมือนเดิมค่ะ ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัวตามแนวเส้นเหมือนเดิมค่ะ สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิม แล้วเบี่ยงออกทางช่องฝั่งซ้ายมือที่ติดกันแบบนี้ค่ะ และดึงให้กระชับ สุดท้ายเส้นที่3ในการสอดค่ะ เหมือนเดิมค่ะ โค้งเส้นริบบิ้นเข้าหาตัวตามแนวเส้น สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมค่ะ แล้วเบี่ยงออกทางช่องฝั่งซ้ายมือที่ติดกันแบบนี้ค่ะ และดึงให้กระชับ เมื่อเราสอดครบทุกเส้นแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นนำเหรียญมาค่ะ ให้เพื่อนๆหยอดเหรียญเข้าไปด้านในเลยค่ะ เมื่อเสร็จแล้วดึงให้กระชับค่ะ ค่อยๆดึงเก็บมุมไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าถ้าเรากระชากแรงทีเดียวเลย จะทำให้แนวเส้นริบบิ้นของเรายับได้ค่ะ ต้องค่อยๆทำนะคะ และเมื่อได้แนวเส้นริบบิ้นที่กระชับแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำการสอดเก็บค่ะ เริ่มต้นการทำค่ะ เส้นที่1ให้เพื่อนๆหยิบมาค่ะ จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรานะคะ จากนั้นริบบิ้นเส้นที่เราจับ เราจะสอดปลายเส้นเข้าไปตามแนวเส้นเดิม โดยการสอดลอดผ่าน3เส้นทางด้านขวาค่ะ เนี่ยค่ะ ปลายเส้นก็จะโผล่ด้านล่างในรูปแบบนี้ เราก็ดึงให้กระชับค่ะ แบบนี้นะคะ และเส้นต่อๆไปค่ะ เราจะทำเวียนจากขวาไปซ้ายจนกว่าจะครบทุกเส้น ต่อไปเส้นที่2ค่ะ จับขึ้นมาด้านบนเหมือนเดิม สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมเลยค่ะ โดยการสอดลอดผ่าน3เส้นทางด้านขวาอีกเหมือนเดิมค่ะ แบบนี้นะคะ และดึงให้กระชับ เส้นต่อๆไปค่ะ ก็ทำเหมือนเดิมค่ะ จนกว่าจะครบทุกเส้น ทำเวียนไปทางด้านขวาเรื่อยๆเลยค่ะ เมื่อเราสอดครบทุกเส้นแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นดึงให้กระชับมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วเมื่อได้แนวเส้นที่กระชับแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะทำการสอดเก็บเส้นริบบิ้นซ้ำอีกหนึ่งรอบ ซึ่งรอบนี้จะเป็นรอบสุดท้ายในการสอดเก็บค่ะ เริ่มต้นการทำเส้นที่1ค่ะ ให้เพื่อนๆหยิบมาค่ะ จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรานะคะ จากนั้นเราสอดปลายเส้นเข้าไปตามแนวเส้นเดิม โดยการสอดลอดผ่าน3เส้นทางด้านซ้ายค่ะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นดึงให้กระชับ และเส้นต่อๆไปนะคะ เราจะทำเวียนจากซ้ายไปขวาจนกว่าจะครบทุกเส้นค่ะ ทำในรูปแบบเดียวกันเลยค่ะ โดยการสอดลอดผ่าน3เส้นทางด้านซ้ายเหมือนเดิม ปลายเส้นจะชี้ลงด้านล่างนะคะ เราก็ดึงให้กระชับค่ะ เมื่อเราสอดครบทุกเส้นนะคะ เราก็ดึงให้กระชับมากยิ่งขึ้นค่ะ พร้อมกับจัดระยะกลีบให้ได้เท่ากันเพื่อความสวยงามค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ในส่วนของด้านปลายเส้นที่ยังเกินอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็ตัดออกให้หมด โดยการตัดให้ชิด จะเริ่มตัดจากเส้นไหนก่อนก็ตามถนัดกันเลยนะคะ เมื่อตัดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ในส่วนของเหรียญโปรยทานในรูปแบบนี้ค่ะ และอีกหนึ่งขั้นตอนค่ะ เราก็จะมาประกอบตรงส่วนของจุกของเขาแล้วก็ตรงดิ้นสีตรงนี้นะคะ เริ่มต้นการทำค่ะ เพื่อนๆนำดิ้นสีมาค่ะ จากนั้นนะคะ สังเกตตรงส่วนของ ปลายเส้นดิ้นสีนะคะ จะตัดให้เป็นลักษณะมุมตรงแบบนี้ แล้วก็จะตัดความยาวของปลายเส้นอยู่ที่ 15 เซนติเมตรค่ะ ระยะตรงส่วนนี้สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความเหมาะสมนะคะ และเมื่อได้ในลักษณะนี้แล้วให้เพื่อนๆนำดิ้นสีนะคะ ตรงส่วนของด้านปลายทั้งสองฝั่งประกบกันค่ะ ต่อมาค่ะ สอดเข้าไปในส่วนของเลื่อมใบไม้ค่ะ สอดจากด้านบนลงไปด้านล่าง แบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ ดึงตรงส่วนของเลื่อมใบไม้ย้อนขึ้นมาค่ะ เว้นระยะไว้สัก3 เซนติเมตรนะคะจากนั้นตรงส่วนของด้านปลายดิ้นนะคะ เราก็สอดปลายดิ้นเข้าไปตรงฝั่ง ที่เป็นหลอดเป็นมุมตรงนะคะ สอดปลายดิ้นเข้าไปเลย ดันลงไปให้ลึกกันหลุดค่ะ นะคะ จากนั้นนะคะเราก็สอดปลายหลอดเข้าไปค่ะ โดยประกอบเข้าไปตรงส่วนของฝั่งที่เป็นรูเล็กค่ะ ค่อยๆดันตรงส่วนของปลายหลอดด้านแหลมหมุนลงไปนะคะ นะคะ เมื่อปลายหลอดทะลุแล้วเราก็ดึงลงมาให้ลึกเลยค่ะ จนกว่าตรงส่วนของปลายดิ้นจะโผล่ออกมาค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นนำหลอดนะคะ เสียบเข้าไปตรงห่วงด้านบนค่ะ วิธีการทำในลักษณะนี้นะคะ จะทำให้ตรง ปลายดิ้นสีตรงด้านบนตรงนี้จะไม่หลุดลงไปด้านล่างค่ะ จากนั้นเราดึงย้อนลงไปให้ลึกค่ะ ให้แน่นแบบนี้เลย และขั้นตอนต่อไปก็มัดปมค่ะ เพื่อนๆจะทำเป็นปมเล็กปมใหญ่นะคะ ก็ตามสะดวกค่ะ ดึงให้แน่นนะคะ จากนั้นตรงส่วนของด้านปลายตรงนี้ที่ยังเกินนะคะ เราก็ตัดออก โดยเหลือความยาวไว้เพียงเล็กน้อยค่ะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ ก็ดึงหลอดย้อนขึ้นไปด้านบนเลยค่ะ แล้วก็ดันตรงส่วนของ เลื่อมใบไม้ลงมาให้ชิดค่ะ นะคะ ก็จะได้ลักษณะตรงจุกของเขาแบบนี้ค่ะ สวยงามน่ารักมากๆ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับป้าด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ